รีวิวการเดินทางไปโรงแรมแอทหัวลำโพง เราเริ่มเดินทางจาก BTS จตุจักรเลย ไปเดินไป ผ่าน จุด ตรวจที่ BTS จตุจักร เรานั่งใต้ดินไปที่หัวลำโพงนะ ลงบันไดเลื่อนไปชั้นใต้ดินเลย วันนี้ไปไหนกันดี โรงแรมหัวลำโพงจ้า ลุย เป็นสถานที่พัก ใกล้แหล่งท่องเที่ยว เราก็ซื้อตั๋ว ใต้ดินแล้วเราก็เตรียมตัวเดินทาง ไปกันต่อเลย พีดไปแล้ว แพ็คกระเป๋ามานอนสักหนึ่งคืน มาเร็วมาเร็ว นี่ ดูทางไป นี่ขณะขึ้นรถใต้ดินนี่ มากับสองสาวนะจ้ะ ออกจาก รถไฟ ใต้ดินมาแล้วก็ หาทางขึ้นไปทางไหนดีนะ มันบอกว่า ดูแผนที่แป๊บนึง นั่งจาก ไปใต้ดินจตุจักรมาหัวลำโพงเลยนะจ๊ะ แล้วก็ขึ้นไป ออก ประตูหนึ่งหรือประตูสี่ก็ได้ก็จะเจอ โรงแรมทันทีเลย นี่เราออกประตูมันแล้วไป เราก็ มาครั้งแรกด้วย มาแบบ ตามแผนที่มาเนี่ยลงไปทางนี้แล้วก็ออกประตูหนึ่งหรือสี่ก็ได้นะซ้ายหรือขวาก็ได้โรงแรมก็อยู่ข้างบนนี้เลย ไปเราปล่อยกระเป๋าไหลลื่นเลย เนี่ยขึ้นมาจากใต้ดินก็ถึงเลยนะ โรงแรมแอทหัวลำโพงที่เราจองไว้นะ นี่ เราเอาของมาฝากที่นี่ก่อน สามารถเข้าเช็คอิน ได้ตอนบ่ายโมงนะเรามาก่อนเวลา เคลียร์ห้องเคลียร์อะไรเรียบร้อย นอนหนึ่งคืนเดี๋ยวขึ้นไปดูห้องกันเลย เราได้ห้อง ชั้น3นะจ๊ะ มีลิฟต์นะจ๊ะ ขึ้นลิฟต์ไปแล้ว ห้องเราอยู่ทางนี้ ป๊อปแป๊กป๊อปแป๊กเดินไปเรื่อยๆ นี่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 ดู คนแจกุญแจผิดห้องขันนะ แล้วขันผิดห้องนะ เอากุญแจมั่วนะคนคนเนี้ย306จ้า ขันเลยก็แป๊ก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  ขันไม่ได้สักทีที่ไหนได้กุญแจผิดดอก เอาใหม่เอาใหม่ เปิดห้องสักที ก๊อกแรกก๊อกแรกก๊อกแรก ได้แล้ว เสียบคีย์การ์ดกันเลย เสียบคีย์การ์ดแล้วเราก็จะชมห้องกันนะวับ นี่ห้องสวยงาม เตียงสีขาว รอบๆก็จะมีโต๊ะนั่งกินข้าวนะ คราวนี้ก็จะเป็นหน้าต่างมีม่านปิดอยู่นะ ห้องเป็นห้องสี่เหลี่ยม บรรยากาศในห้องดีมากเลยนี่ ก่อนอื่นขาดไม่ได้คือห้องน้ำนะผมต้องตรวจสอบห้องน้ำก่อนตลอดเวลา โอ้ยสุดยอด ฝักบัวอาบน้ำอุ่นชักโครก โซนอาบน้ำโซน อุจจาระ มีเซฟเก็บ ของมีค่าด้วยนะด้านล่างก็จะเป็นตู้เย็น มีน้ำ2 ขวดนะ ตู้เย็นเย็นเจี๊ยบเลย พิกัดใกล้ หัวลำโพงนะใกล้สถานีรถไฟหัวลำโพงมาได้เลยเนี่ย โลโก้หัวลำโพงเลยจัดไป สุดยอด